โวก้า
หนังสือเล่มนี้เริ่มจากการเล่าเรื่องราวอันน่าเศร้าของซูจินในชาติก่อน จากนั้นก็เล่าถึงซูจินที่กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ว่าเธอแก้แค้นคนเลวอย่างไร และในเวลาเดียวกัน เธอก็เอาชนะหัวใจของคู่หมั้นมาได้ ซูจินใช้ความรู้จากอนาคตสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดัง ทำธุรกิจ และประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิต ทั้งในด้านหน้าที่การงานและครอบครัว แม้ว่าในเรื่องที่ตัวร้ายโดนซ้อมและพระเอกโดนผู้หญิงทิ้งจะดูสนุก แต่เมื่ออ่านจบทั้งเล่มแล้ว ฉิวไปก็รู้สึกไม่สบายใจและแทบจะอยากอาเจียน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงแบบนี้ถึงได้เกิดใหม่ ซูจินหนีไปกับคนอื่นก่อนแต่งงานกับพระเอก เธอทิ้งให้พระเอกต้องเผชิญกับการเยาะเย้ยและการดูถูกจากชาวบ้านเพียงลำพัง แล้วเมื่อเธอตกอับและเห็นว่าอนาคตของพระเอกนั้นสดใส เธอก็กลับมาเกิดใหม่เพื่อเกาะขาพระเอกที่เป็นเศรษฐี มีใครถามพระเอกบ้างไหมว่าเขายินดีหรือเปล่า ถ้าพระเอกมีโอกาสเกิดใหม่เหมือนกัน เขาคงจะอาเจียนออกมาด้วยความรังเกียจเหมือนกับฉิวไป สรุปแล้วพระเอกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันสมควรแล้วหรือที่จะถูกผู้หญิงแบบนี้ทำลายชีวิตถึง2 ครั้ง ในฐานะเกย์ที่ชอบผู้ชาย ฉิวไปไม่อาจทนได้ เพราะพระเอกดูน่าสงสารเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้ฉิวไปไม่พอใจมากที่สุดก็คือ เขาได้ข้ามมิติมาเป็นชายชั่วที่เป็นตัวประกอบของเรื่องอย่างฉิวไป โถสวรรค์ทำไมท่านถึงได้ทำให้ฉันต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้นะ น้ำตาของฉิวไปไหลอาบแก้ม เพราะตามเนื้อเรื่องในหนังสือแล้วเหลืออีกประมาณ1 เดือนก่อนที่นางเอกจะเกิดใหม่ สิ่งแรกที่เธอจะทำก็คือการตามหาเขาเพื่อล้างแค้น เพราะในใจของซูจินนั้น ฉิวไปคือต้นเหตุที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมในชีวิตชาติก่อนของเธอ ดังนั้นเธอจะไม่มีวันปล่อยให้เขาได้มีความสุขอย่างแน่นอน
แอปพลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ